สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐชา คำเหม็ง รหัสนิสิต หกเจ็ดสามศูนย์สองศูนย์เจ็ดสามหนึ่งหนึ่ง
ชื่อนางสาวพรธีรามาเรียง รหัสนิสิต หกเจ็ดสามศูนย์สองศูนย์เจ็ดศูนย์แปดหก วันนี้เราจะมาพูดอธิบายการใช้งานเครื่องมือ Rotary Evaporator และก็เครื่อง Freeze Dryer ค่ะ
ค่ะ เลือกเครื่อง Rotary Evaporator นะคะ ก็จะหลักการใช้งานจะใช้ความร้อนและสุญญากาศ ช่วยระเหยของสารที่อุณหภูมิต่ำ แล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องใช้ขวดระเหย คอนเดนเซอร์ ปั๊มสุญญากาศ และอ่างน้ำร้อน การใช้งานจะใช้สกัดสารจากพืชและแยกตัวทำละลายของสาร
ต่อไปนะคะ เครื่อง Freeze Dryer ค่ะ หลักการทำงานนะคะ ก็คือการแช่แข็งลดความดันทำให้เกิดการระเหิดค่ะ อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็จะมีห้องแช่แข็ง มีคอนเดนเซอร์ดักไอ แล้วก็มีปั๊มสุญญากาศค่ะ ใช้งานนะคะ ก็คือเอาไว้ทำแห้งยา อาหาร แล้วก็ตัวอย่างทางชีวภาพค่ะ